ไม่ยิ้มเหรอ กลัวไหม ฮะ อ้าวต้องบอกว่าไม่กลัวเหรอคุณหมอทำยังไงอะ
ปังเย็นแอบปังแยมครับผม กดตับตะไคร้กดไลค์กดดิ่งให้ช่องเย็นปังเย็นด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ปังเย็นจะมาทำฟันนะ ลองดูกันเลยว่าปังเย็นจะเป็นยังไง ยิ้มแฉ่งปะยิ้มแฉ่งไหมครับ ไม่ยิ้มเหรอ มันไม่น่ากลัวเลยนะปังเย็นมาเร็วพาเพื่อนๆไปเลยอยู่ตรงไหนเอ่ยมาถึงโรงพยาบาลแล้วใช่ปะ ฮะ อ้าวไม่เห็นร่าเริงเลยอะตอนแรกยังดีอยู่เลยทางนี้เลยขึ้นบันไดไปเลยครับ อ่ะหันหน้ามายิ้มให้เพื่อนๆหน่อยสิ ยิ้มให้เพื่อนๆหน่อยโอเคสู้ตายทำไงทำนิ้วชูสู้ตายเร็วหันหน้ามาเลยพูดเหรอโอเค เดี๋ยวเอาบิลของตัวเองไปยื่นให้พี่พยาบาลเลยนะ โอเคปะ โอเคไหมครับ วันนี้ปังเย็นมาทำอะไรเร็วๆบอกสิ
ถามว่า
ฮะ ทำฟันเหรอ แล้วทำฟันคุณหมอทำอะไรบ้างอะ
โอ้คุณเห็นปูแล้วก็เอ็กทะเล อะไร
เขาเรียกว่าเคลือบฟลูออไรด์
ปูอะไร
อ่าแล้วบอกเพื่อนๆดีว่าปังเย็นจะร้องไห้ไหม
รอ
อ่าอยู่ตรงนี้ก่อนมาหยุดอยู่ตรงนี้ก่อนอ่าเจลล้างมือล้างมือก่อนเลย อ่ะอ่าน้องล้างมือด้วย
เจ๊
โอเค สะอาดแล้วไปได้เตรียมตัวทำฟัน
ไม่เตรียมตัว
ไปเลยเตรียมตัวทำฟันเลยนะ อ่ะ ฟังยื่นให้พี่เลยยื่นให้พี่เลย วันนี้คุณหมอทำฟันอะไรบ้าง
ขุดหินปูนด้วยฟลูออไรด์
หรอแล้วปังเย็นกลัวไหม ฮะ อ้าวต้องบอกว่าไม่กลัวเหรอคุณหมอทำยังไงอะ ปังเย็นหันมาตอบตรงนี้สิ เป็นยังไงทำยังไงไหนลองทำท่าดิเขาต้องอ้าปากยังไง อ่าแล้วไง
ขุดหินปูน
แล้วเจ้าฟลูออไรด์ต้องบ้วนน้ำไหมป่ะ
อืมบ้วนครับ
หรอ ไหนปังเย็นสู้ไหม
ไม่อยากมีสีม่วงม่วงอ่ะไม่อยากให้พี่ช้างมาดูด
ไม่มันไม่มีอะไร สภาพปังเย็นก่อนจะเข้าไปหาหมอฟันยิ้มร่าเริงยิ้มหันหาเพื่อนๆยิ้มก่อนเร็วยิ้มเดี๋ยวพอตอนออกจากทำฟันแล้วเรามาดูนะว่าปังเย็นน่ะ จะทำหน้ายังไงโอเคไหมคะ โอเค ปังเย็นปังเย็นทำฟันเสร็จแล้วเหรอคะหันหน้ามามองคุณแม่สิทำฟันเสร็จแล้วครับทำไมได้อะไรมาด้วยอ่ะ
ปืนอาร์
โชว์สิ
พี เจ อันนี้ปืน อาร์ พี เจ อันนี้ปืน
ปืน อาร์ พี เจ
อันนี้ปืนอัพเจ็ตอันนี้ปืนอัพไปกินอันนี้ปืนอัพไปเบดอันนี้ปืนอัพไปบีด
อ่ะอ่ะไหนลองทำท่าซิว่าเวลายิงปืนทำยังไง โอ้โห ปังเย็นจะรอซุ่มยิงข้าศึกใช่ไหมปังเย็นหันมาหาเพื่อนๆดิปังเย็น ไหนข้าศึกมายัง โจรมาเหรอผู้ร้ายป่ะ ศัตรูของปังเย็นเหรอ เหรอครับซุ่มยิงโจรเลยนะเร็วๆหมอบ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 ลงเร็วๆหมอบลงเร็วๆมีโจรมาหรือยัง
เฮ้ยโจร โจร โจร
มีโจรเอาเร็วๆยิงโจรเลยไปเลยโจรอยู่ตรงนั้นเอง ไปเลย ไปโจรอยู่ตรงไหน <laughs> นั่นคุณหมอไม่ใช่เหรอ ยิงโจรตรงไหนเอาเร็วๆไปยิงโจรไปเร็ววิ่งเข้าไปเลยเร็วๆปังเย็นวิ่งเข้าไปยิงโจร เอาเร็วยิงโจร
นี่ได้
ปิ้ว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  บอกเพื่อนๆฝากกดไลค์เร็ว โอ้โห
วิ่ง
วันนี้คุณแม่ก็พาปังเย็นมาหาหมอฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะปังเย็นหันหน้ามาหาเพื่อนๆสิ นั่งชิลแล้วไงมันเป็นยังไง มันรู้สึกเป็นยังไงไหนลองพูดกับเพื่อนๆดิ
ลมเย็น
มันลมเย็นไม่ใช่ตอนหาฟันหาหมอฟันน่ะ
ลมเย็นเลือกในท้องได้ร่างกายและตอนจะดู
คุณหมอมือเบาไหม ไปขึ้นรถยัง
มา
ยังไม่ยอมขึ้นรถอีก
ใครใครใครอยาก
ใครหรอดูดิบางเย็นบอกใครไม่รู้ทิ้งขยะไว้ ไม่ดีเลยใช่ไหมนิสัยไม่ดี
เราต้องเอาไปทิ้งถังขยะ
เราต้องทำยังไง
เอาไปทิ้งถังขยะถังขยะแล้วถังขยะอยู่ไหนเนี่ย
ถังขยะอยู่อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องเอาขยะที่เราทิ้งไปทิ้งในถังขยะไม่ควรจะเอามาทิ้งลงพื้นใช่ไหมเพราะเด็กที่ดีจะต้องทิ้งขยะในถังขยะ ถูกเปล่าครับตาวิเศษเห็นนะ
ใครไม่เขียนเขียน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปังเย็นปัง ปังอยู่ด้วยก็อยู่เว้ย
บอกน้องปังยาเป็นปังหมู โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็ว
ยังเย็นอยู่เลยสิครับ นั่งกระตองตกใจ อะไรอะแม่มันไม่รู้อ่ะ บ๊ายบายครับ